อันดับที่ 1 และอันดับที่ 1 ได้แก่เพลง ต๊ามตามส่องคนดัง สวัสดีครับ ก็มาพบกับอันดับเพลงฮิตเพลงฮอตของน้องไรอัล กาจบัณฑิต ลูกชายแห่งชาตินะครับ ที่รายงานอันดับเพลงฮิตประจำสัปดาห์ ลูกทุ่งสเตชันชาร์ต สัปดาห์ที่ 237 ประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2568 รวบรวมคะแนนตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 29 สิงหาคม 2568 ร่วมลุ้นและเชียร์ศิลปินที่ท่านชื่นชอบ ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ SMS 4642211 SMS 4642211 เป็นช่องทางหลักในการสะสมคะแนน เฟซบุ๊กไลฟ์ลูกทุ่งสเตชันทีวี ก็มาลุ้นกันนะครับว่า เพลงของน้องไรอัล กาจบัณฑิต ลูกชายแห่งชาติ จะขึ้นอันดับไหน และจะเป็นเพลงอะไร อันดับที่ 20 คายอ้อ ขับร้องโดยรวมศิลปินจากภาพยนตร์คายอ้อ อันดับที่ 19 ฮักสาวลูกติด ขับร้องโดยคู่แฝดโอเอ อันดับที่ 18 เพชรชาวดิน ขับร้องโดยอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อันดับที่ 17 แม่ค้าออนไลน์ ขับร้องโดยนันอนันต์ อันดับที่ 16 แชทใจจากชายแดน ขับร้องโดยดำดัสกรและตั๊ดชนะชัย อันดับที่ 15 ชีเสิร์ฟ ขับร้องโดยแอน อรดี อันดับที่ 14 พญาพาลี ขับร้องโดยแน็ก วรุฒ อันดับที่ 13 พหุรมานทหารไทย ขับร้องโดยก๊อต จิรพัฒน์ อันดับที่ 12 เจ้าดอกจำปา ขับร้องโดยเบล ตะวิสา และตุ๊กตา นิสรา อันดับที่ 11 พ่อมด ขับร้องโดยเอส ปราชญา อันดับที่ 10 ผู้ฮ้ายพ่ายฮัก ขับร้องโดยเบียร์ พร้อมพงษ์ อันดับที่ 9 และอันดับที่ 9 ได้แก่เพลง นิยามของน้ำตา ขับร้องโดยน้องไรอัล กาจบัณฑิต ลูกชายแห่งชาติขอรับครับผม
เจ็บกับความผิดหวังมาไม่รู้กี่ครั้ง เพื่อนที่เป็นกำลังใจก็คือน้ำตา
ครับ สำหรับเพลงนิยามของน้ำตา น้องไรอัล กาจบัณฑิตนะครับ ก็ขึ้นฮิตติดชาร์ตที่ลูกทุ่งสเตชันชาร์ต ลูกทุ่งสเตชันทีวีนะครับ มาอย่างต่อเนื่องหลายสัปดาห์แล้วนะครับ อันดับที่ 8 กว่าสิฮอดมื้อตายจากกัน ขับร้องโดยเพชร คฑาวุธ และองุ่น กันทิมา อันดับที่ 7 ปลายฟ้า ขับร้องโดยเบิ้ล ปทุมราช และแมน พิสิทธิ์พงษ์ อันดับที่ 6 บักหล้าครับ ขับร้องโดยธัญญา อาร์สยาม อันดับที่ 5 รักหยอกๆ เอาไปบอกแม่เธอ ขับร้องโดยสยาโม อันดับที่ 4 ลูกชายมาแล้ว ลูกชายมาแล้ว ขับร้องโดยน้องไรอัล กาจบัณฑิต ขอรับครับผม
คุณแม่ที่ผมหยิก คุณแม่ที่ผมลอน คุณแม่ที่หน้าอ่อน คุณแม่ที่ผิวดี
สำหรับเพลงลูกชายมาแล้ว ก็ขึ้นฮิตติดชาร์ตที่ลูกทุ่งสเตชันชาร์ต ลูกทุ่งสเตชันทีวีนะครับ มาอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะครับ อันดับที่ 3 ถ้าแน่เด้อความฝัน ขับร้องโดยท็อป พสุพัฒน์ อันดับที่ 2 และอันดับที่ 2 ได้แก่เพลงหมดดวงฤทัย ของน้องลีโอ อาทิตย์นะครับ ครับ
ดังศรรักปักลงวางใจหาใครจะเหมือน เฝ้าคิดถึงคะนึงหลายเดือน ใจเตือนว่ารักมิแปรเสื่อมคลาย
สำหรับเพลงหมดดวงฤทัยของน้องลีโอ อาทิตย์นะครับ ก็ขึ้นฮิตติดชาร์ตที่ลูกทุ่งสเตชันชาร์ต ลูกทุ่งสเตชันทีวีนะครับ มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อันดับที่ 1 และอันดับที่ 1 ได้แก่เพลงลูกอ้อน ขับร้องโดยน้องไรอัล กาจบัณฑิต ลูกชายแห่งชาติขอรับครับผม
ให้เธอลุ่มหลงมาเจอลูกอ้อนของฉันจากนี้ ในยามราตรีที่เธอหลับใหลจะพบกับฉัน
สำหรับเพลงลูกอ้อนของน้องไรอัล กาจบัณฑิต ก็ขึ้นฮิตติดชาร์ตที่ลูกทุ่งสเตชันชาร์ต ลูกทุ่งสเตชันทีวีนะครับ มาอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะครับ หลายสัปดาห์แล้วนะครับ เรียกได้ว่ามาแรงมาแรงแซงทุกโค้ง ก็ขอแสดงความยินดีกับศิลปินทุกท่านนะครับ ที่เพลงขึ้นฮิตติดชาร์ตที่ลูกทุ่งสเตชันชาร์ต ลูกทุ่งสเตชันทีวีทุกท่านนะครับ สำหรับเพลงน้องไรอัล กาจบัณฑิตนะครับ ก็ขึ้นฮิตติดชาร์ตนะครับ นิยามของน้ำตา อันดับที่ 9 และเพลงลูกชายมาแล้ว อันดับที่ 4 และเพลงลูกอ้อน อันดับ 1 อันดับ 1 นะครับ และเพลงหมดดวงฤทัยของน้องลีโอ อาทิตย์นะครับ ก็ขึ้นฮิตติดชาร์ตที่ลูกทุ่งสเตชันชาร์ต ลูกทุ่งสเตชันทีวี มาอย่างยาวนานต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะครับ ร่วมลุ้นและเชียร์ศิลปินที่ท่านชื่นชอบผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ SMS 4642211 SMS 4642211 เป็นช่องทางหลักในการสะสมคะแนน เฟซบุ๊กไลฟ์ลูกทุ่งสเตชันทีวี ก็ต้องขอแสดงความดีใจและยินดีกับน้องไรอัล กาจบัณฑิตลูกชายแห่งชาตินะครับ ที่เพลงขึ้นฮิตติดชาร์ตที่ลูกทุ่งสเตชันชาร์ต ลูกทุ่งสเตชันทีวีนะครับ มาอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ มาสามเพลงรวด สามเพลงรวดเลยนะครับ และขอชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอัลนะครับ ที่ร่วมลุ้นและเชียร์ให้เพลงของน้องไรอัล กาจบัณฑิตนะครับ ขึ้นฮิตติดชาร์ตที่ลูกทุ่งสเตชันชาร์ต ลูกทุ่งสเตชันทีวีนะครับ สามเพลงรวด สามเพลงรวด สุดยอดมากๆ เลยครับ คุณแม่ๆ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดัง สวัสดีครับ